จัดปาร์ตี้วันเกิด 2 ขวบให้ซันนี่กันค่ะ เด็กบ้านไหนชอบกินไอศครีมบ้างคะ Happy Halloween ค่ะ ทำ mummy pie กัน ทำง่าย ตอนเด็กๆดูหนังฝรั่งแล้วอยากแต่งตัววันฮาโลวีนไป Trick or Treat มาก ปีนี้เพื่อนเราที่ Kiddos Cafe นะคะ จัดปาร์ตี้ฮาโลวีนและธีมก็คือ Day of the Dead ค่ะ เหมือนในหนังเรื่องโกโก้อะเธอ มีใครทายถูกบ้างว่าซันนี่แต่งตัวเป็นอะไร ในงานก็จะมีอาหารเยอะแยะมากมายเลยนะคะสปาเกตตี้กัวกาโมเล่ซาลซ่า chips มาครบหมด และแน่นอนต้องมีของหวานจาก From Scratch ด้วยค่ะเป็นบราวนี่กับเค้กรูปเทียนนะคะเข้าธีมฮาโลวีนไม่ใช่แค่เด็กที่สนุกนะคะ vibe ดีมาก ผู้ใหญ่ก็ joy กันสุดๆ เอาไปพาเด็กๆทำเค้กป๊อปแล้วก็แต่งคุกกี้นะคะ ดู decor เขาสิโอแล้วซันนี่คือติดพี่หมีมาก ไม่ยอมให้พี่หมีกลับบ้านเลยค่ะ นี่วันแรก นี่วันที่ 2 ไป 2 วันแล้วนะคะ ให้พี่หมีอุ้มไม่ยอมให้วางแล้วหนึ่งสนุกมาก ไปแล้วค่ะ bye Happy Halloween ค่ะทำ mummy pie กันทำง่ายสุดๆ แล้วก็อร่อยมากด้วยค่ะไส้ใช้เป็นเนยถั่วภาวินีรสไหนก็ได้นะ วันนี้เราเป็นช็อกโกแลตค่ะตัดแป้งพับสำเร็จรูปให้เป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะหาซื้อได้ตามซูเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปใน section ที่เป็นช่อง freeze อะใส่เนยถั่วลงไปตรงกลางทาไข่รอบๆนะคะ แล้วก็เอาแป้งพายมาตัดเป็นเส้นๆ แปะๆลงไปแบบนี้เลย ถ้าที่บ้านมีเด็กจิ๋วนะคะ ชวนเด็กมาทำด้วยจะสนุกมาก ทาไข่แล้วก็เอาเข้าอบไฟ 180 องศา ใช้ air fryer ก็ได้นะคะ ประมาณ 10-15 นาทีหรือจนกว่าจะสุก เสร็จแล้วก็ตกแต่งด้วยลูกตาค่ะโรยไอซิ่งเล็กน้อย อร่อยมาก กรุบกรอบหอมเนยแถมมีไส้เยิ้มๆ ไม่สะใจก็ราดเนยถั่วไปอีกเลยจ้าไปละ bye เด็กบ้านไหนชอบกินไอศครีมบ้างคะ บ้านนี้ชอบสุดๆ ร้องจะกินทุกวันเลยค่ะ วันนี้มาทำไอศครีมแบบไม่เติมน้ำตาลกันค่ะ จะกินกี่ถ้วยว่ามาเลย เราใช้เครื่อง Ninja Creami นะคะ จริงๆ เขาทำไอศครีมได้หลากหลายมากเลยนะคะ คือเราอะแค่เอาส่วนผสมใส่เข้าไปในถ้วยที่เขาให้มา เอาไปแช่แข็งทำเป็น base นม base โยเกิร์ตทำได้หมดเลยค่ะ วันนี้เราใช้แค่กล้วยกับสตรอเบอรี่นะคะ หั่นใส่โถแช่ freeze 24 ชั่วโมง แล้วก็กดแค่นี้เลย ออกมาเนื้อ creamy สุดๆ ขั้นตอนสุดท้ายคือใส่ mix in เข้าไปค่ะ ใครชอบกินไอศครีมที่มันมีแบบถั่วให้เคี้ยวหรือมีแยมหรือเนยถั่วแทรกๆไหมเราใส่เข้าไปแล้วก็กดปุ่ม mix in นะคะ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้ว อร่อยมาก ถึงเวลาตักเสิร์ฟกันนะคะ นี่ของคุณสามีค่ะ 2 สกู๊ปจุกๆ ราดด้วยเนยถั่วแล้วก็ตกแต่งด้วยผลไม้ ถ้ากินไม่หมดก็ปิดฝาเก็บในช่อง freeze เลยค่ะ ถึงตาคุณซันนี่แล้ว มีการงองแงนิดนึงนะคะเพราะอยากกินทนไม่ไหว เด็กได้กินไอศครีมแล้วอารมณ์ดีสุดๆเลยค่ะ เดี๋ยวหลังมาทำเมนูอื่นให้ดูอีกนะ ไปแล้วค่ะ bye จัดปาร์ตี้วันเกิด 2 ขวบให้ซันนี่กันค่ะ เป็นครั้งแรกที่จัดงานวันเกิดให้ลูก แม่มือใหม่สุดๆ เป็นธีม Mexican Night นะคะ เพราะว่าเพื่อนๆเราอยากกินอาหารเม็กซิกันแค่นั้นเลย เมื่อกี้เราหมัก pork shoulder จะทำ pulled pork นะ หมักเสร็จแล้วก็เอาเข้า air fryer ค่ะ 3 ชั่วโมง อันนี้ทำซาลซ่าใส่หม้อมะเขือเทศจากซีรีส์สตูดิโอน่ารักมาก คือมันเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ เราเพิ่งไปบอกคุณนกมาว่าเราต้องการหม้อที่มันเป็นแบบรูปอะโวคาโดเพื่อที่จะมาใส่กัวกาโมเล่นะคะทำไปทำมาเริ่มตั้งแต่บ่าย 3นะคะจะ6โมงแล้ว ก็เลยไม่ได้ถ่ายที่เหลือเลยเพราะว่าเพื่อนๆเริ่มมากันแล้ว อันนี้เพื่อนเราจาก Kiddos Kid Cafe นะคะ เล่นใหญ่มาก จัด backdrop ให้ซันนี่แล้วก็มีที่เสียบอาหารด้วยหน้าซันนี่แบบนี้น่ารักมาก อาหารที่เราทำก็จะมีกัวกาโมเล่เมื่อกี้ baked beans mashed potato อันนี้คือ pulled pork นะคะที่อบไป 3 ชั่วโมง เนื้อใส่ทาโก้นะคะซาลซ่าแล้วก็ cheese board เจ้าของวันเกิดหิวที่สุดรอไม่ไหว อย่างที่บอกว่าเป็นครั้งแรกที่จัดงานวันเกิดให้เด็ก แล้วฉันทำแต่อาหารผู้ใหญ่ <laughs> เด็กกินข้าวเหนียวไข่เจียว <laughs> ไม่เป็นไรเนาะครั้งหน้าเอาใหม่ แล้วก็ถึงเวลาเป่าเค้กค่ะ ลูกฉัน introvert มาก เพื่อนมาเต็มบ้านแต่ไม่เล่นด้วยเลยค่ะ เล่นอยู่คนเดียวแล้วก็ไล่แขกกลับบ้านด้วย ยิ่งตอนดึกๆนะคะ ยิ่งไม่ไหวแบบตะโกน bye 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 อยากให้ทุกคนกลับบ้านมากแต่ไม่เป็นไรค่ะ ลูกต้องเรียนรู้จากการเข้าสังคม ต้อง socialize บ้างลูก เค้กมัมมี่อร่อยที่สุด กินเกือบหมดชิ้นแล้วคืนนั้นซันนี่นอนเกือบ5 ทุ่มนะคะ นี่เพื่อนๆก็ enjoy เค้กเด็กแฝดโตแล้วนะทุกคนใครจำได้บ้าง ที่เราเคยทำเค้กให้ไปแล้วค่ะ bye ทำ gender reveal เค้กกันค่ะ เค้กทายเพศลูก อันนี้เป็นเนื้อ shortcake นะคะ เค้กจริงๆแล้วมันจะออกสีเหลืองเนาะ พอผสมฟ้าเข้าไปมันเลยออกแบบเขียวๆ มันคือสีฟ้าน้ำทะเลทุกคน สีฟ้า แบบอื่นๆที่เราเคยทำกันนะคะ ก็จะเนื้อเค้กเป็นปกติเลย แต่ว่าครีมข้างในเป็นสีฟ้าไม่ก็ชมพู เวลาตัดออกมาก็เฉลยเพศได้เช่นกันค่ะ เรายอมใจพ่อพ่อแม่แม่ที่แบบไปอัลตราซาวด์แล้วไม่ให้หมอบอกเพศมากเลยนะคะฝรั่งส่วนมากเขาจะทำแบบนี้ เขาจะให้คุณหมอแบบเขียนใส่กระดาษมา แล้วก็ยื่นให้ร้านเค้กเลย หรือไม่ก็ให้คนสนิทที่เราไว้ใจนะว่าจะไม่บอกใคร เวลาทำงาน gender reveal มันจะตื่นเต้นมากลุ้นสุดๆ ครั้งหน้าว่าจะลองแบบนี้บ้างค่ะ ยินดีกับคุณแม่ด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ bye มาทำ gender reveal เค้กกันค่ะ เค้กทายเพศลูก มีคอมเมนต์หนึ่งนะคะ เคยถามแล้วว่าคนที่เขาเป็นพ่อเป็นแม่มาลุ้นเพศลูกเนี่ย เขาไม่รู้เพศลูกแล้วเขาไปสั่งเค้กกันได้ยังไง เอาจริงที่เราเจอมาที่มาสั่งเค้กกับเราส่วนมากคุณพ่อคุณแม่เป็นคนสั่งเองค่ะ ก็เอาไปให้เพื่อนๆ ไปให้ครอบครัวลุ้นกันสนุกๆ แต่ว่าเค้กก้อนนี้นะคะ เราเป็นคนแรกในโลกไม่รวมคุณหมอนะคะ ที่รู้เพศ เป็นเค้กของเพื่อนเราเองค่ะ เขาส่งไฟล์ PDF ผลตรวจมาให้เราเลยลุ้นมากกลัวอ่านผิดแล้วหนึ่งกลัวแบบว่าอ่านผิดเพศน่ะ อ่านแล้วอ่านอีกจนจะถึงวันทำก็ยังอ่านใหม่อีกรอบนะคะ เพราะถ้าผิดไปนี่ไม่สนุกเลยนะ สุดท้ายก็ผ่านไปได้ด้วยดีค่ะ ได้ลูกสาวนะจ๊ะสีชมพู ข้างนอกส่ง ref มามีทั้งสีฟ้าสีชมพูนะคะ จะได้ลุ้นกันสุดๆอ่ะฟ้าไหมชมพูไหม ใครอยากได้เค้ก gender reveal แบบลุ้นๆแบบนี้ส่งมาให้เราได้นะ รับรองเซอร์ไพรส์แน่นอน ที่เฉลยเค้กที่ดีที่สุดนะคะ คือเอาแก้วจ้วงลงไปเลย ไม่ก็เอาช้อนตักกิน ถ้าเอามีดปาดอะเวลาสไลด์มีดออกมาแล้วมันจะเห็นสีแล้วไม่สนุกไปแล้วค่ะ bye กล่องคริสต์มาสที่วางแผนมาแล้วเกิน 2 ปี นานมาก ปีที่แล้วกะจะทำแล้วนะคะ แต่ว่าทำไม่ทันไม่สำเร็จ เลยได้กล่องแบบที่เห็นตอนแรกไป แต่ปีนี้ต้องทันค่ะ สิ่งที่เราวางแผนไว้ว่าเราอยากจะทำนะคะ ก็คือกล่องแบบ pop-up ทุกคน แบบเปิดออกมาแล้วให้มันเหมือนการ์ดที่ได้สมัยเด็กๆอ่ะมันเป็นการ์ดคริสต์มาสแล้วแบบมีนู่นนี่ pop-up ขึ้นมานะคะนั่นแหละคือสิ่งที่อยากทำมาแล้ว 2 ปีค่ะแต่ทุกปีวางแผนช้ามากปีนี้ก็เช่นกัน ตอนนี้ยังไม่เสร็จนะคะ แต่ว่าบอกเลยว่ารอได้เลย detail น่ารักมาก จะมาประมาณต้นๆธันวานะคะ รอหน่อยนะ ผมแน่นอนแอบบอกข้างในมีไม้ปาดไปละใบ